ช่อง Tam Jai To Day ตอนพิเศษต้นเถาเยาเยา 1. ฤดูใบไม้ผลิรัชศกไทชูปีที่10บนกำแพงหอสูงตระหง่านณเขตชายแดนเด็กสาวในอาภรณ์สีแดงเพลิดพริ้งนั่งอยู่บนช่องกำบังของป้อมปราการทอดสายตามองไปยังทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ไกลออกไปจวินจู่ต้องกลับแล้วพะยะค่ะด้านหลังองครักษ์เอ่ยด้วยท่าทางนอบน้อม เด็กสาวอาภรณ์แดงโบกมือเอ่ยไม่ได้ข้าจะรอท่านพ่อและท่านแม่กลับมา องครักษ์มุมปากกระตุกโดยไม่รู้ตัวเอ่ยองค์รัชทายาทและพระชายารัชทายาทไปหว่าหลาคงไม่กลับมาเร็วเพียงนั้นพะยะค่ะ ได้ยินเช่นนั้นเด็กสาวชุดแดงจึงยู่ปากเล็กอย่างไม่พอใจน่าเบื่อเสียจริง หากจวินจูรู้สึกเบื่อมิสู้กับจินหลิงดีหรือไม่นี่คือหยงเล่อจวินจูที่ฮ่องเต้ทรงรักและเอ็นดูที่สุดเมืองจินหลิงที่เจริญรุ่งเรืองไม่ยอมอยู่ดื้อจะติดตามท่านอ๋องพระชายามาอยู่ดินแดนแห้งแล้งแห่งนี้ยังกล้ามาบ่นว่าน่าเบื่ออีกหรือ เด็กสาวแลบลิ้นอย่างซุกซนจินหลิงหรือข้าไม่กลับพี่ชายถูกเสด็จปู่ให้เรียนนั่นเรียนนี่ทุกวันใกล้จะกลายเป็นเด็กแก่แล้วแม้ข้าจะไม่ต้องเรียนสิ่งเหล่านั้น แต่มีคนคอยติดตามเป็นขบวนวุ่นวายยิ่งนัก มิสู้มาเที่ยวเล่นที่เขตชายแดนกับท่านแม่และท่านพ่อดีกว่า คงมีเพียงพระองค์ที่คิดว่าซื่อจือนั้นเหมือนเด็กแก่กระมัง ซื่อจือนั้นยังหัวเราะกับการปั่นหัวเสด็จอาหลายพระองค์จนหัวหมุนอยู่เลยนะพะยะค่ะ เด็กสาวผู้นี้ก็คือบุตรีที่รักขององค์รัชทายาทเซียวเชียนเย่และซิงเฉิงจวินจูหนานกงมั่วหยงเล่อจวินจูที่ฝ่าบาททรงแต่งตั้งชื่อเล่นเยาๆพริบตาเดียวก็ผ่านไป10 ปีแล้วตุ๊กตาตัวน้อยน่ารักเติบโตกลายมาเป็นเด็กสาวพุ่งดังงามเพลิดพริ้งแล้วแม้จะยังมีความเป็นเด็กทว่ายังมีความสง่างามที่แตกต่างไปจากมารดา ขณะมององครักษ์ผู้ซื่อสัตย์ตรงหน้าดวงตาเยาๆกลอกกลิ้งไปมากระโดดลงมาจากที่กำบังพวกเราไปกันเถิดต้องกลับไปแล้วเดี๋ยวท่านลุงจะเป็นห่วง พะยะค่ะจวินจู่องครักษ์ตกใจกับการว่าง่ายของจวินจู่ เช้าวันต่อมาแม่ทัพใหญ่หนานกงชวีซึ่งประจำการอยู่เขตชายแดนมองดูจดหมายในมือพร้อมกัดฟันท่านลุงเยาๆจะไปเที่ยวไม่ต้องคิดถึงข้านะเจ้ากะไม่นานก็กลับมาแล้วเจ้ากะ ทหารหนานกงชวีเอ่ยเสียงเย็นรีบส่งคนออกตามหา ท่านแม่ทัพจะไปหาที่ใดขอรับองครักษ์ลำบากใจขึ้นมาขึ้นเหนือล่องใต้ ชื่อเสียงการหนีเที่ยวข้องจ้วนจิ้นจูนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วจีนหลิงพวกเราจะไปตามหาได้ที่ใดกันเล่า หนานกงชวีหรี่ตาออกนอกเขตกำแพง ขอรับ บนทุ่งหญ้ากว้างใหญ่เด็กสาวงดงามในชุดแดงกำลังควบม้าขาวองอาจวิ่งทะยานอย่างรวดเร็วเสียงหัวเราะราวกับเสียงกระดิ่งดังไปตลอดทางผู้คนที่พบเห็นระหว่างทางยังอดที่จะหัวเราะตามไม่ได้ขณะมองตามเด็กสาวผู้กระฉับกระเฉงไปจนลับสายตา เยาๆเดินเดินหยุดหยุดมาตลอดเส้นทาง นางที่เดินทางเข้าสู่เขตทุ่งหญ้าตัวคนเดียวไม่ได้รู้สึกกลัวแม้อายุจะยังไม่เต็ม14หลายปีมานี้ไม่ว่าจะติดตามบิดามารดาหรือติดตามท่านลุงเสียนเกอนางก็เคยไปมาหลายที่ไม่ว่าจะเป็นเขาสูงชันแม่น้ำงดงามหรือพื้นที่ทุรกันดารนางต่างไปมาแล้ว เพียงมีทุ่งหญ้าเท่านั้นยากที่จะหยุดเยาเยาจิ้นจู่ผู้ไร้เทียมทานได้ วันนี้เยาเยาจูงมาเดินเข้ามายังหมู่บ้านเล็กๆในเขตทุ่งหญ้าที่นี่มีชนกลุ่มต่างๆอาศัยอยู่ทั้งชาวจงหยวนและชาวเซ่อมู่แน่นอนว่าเยอะที่สุดคือชาวเป่ยหยวนเพียงเดินเข้าไปในเมืองเล็กๆนางก็ดึงดูดสายตาจำนวนไม่น้อยได้เป็นอย่างดีเด็กสาวงดงามตัวคนเดียวแน่นอนว่าเพียงพอที่จะดึงดูดสายตาผู้คนได้ เพียงแต่คนเหล่านี้มีทั้งชื่นชมอย่างบริสุทธิ์ใจทว่ายังมีคนที่มีความคิดร้าย แม่นางน้อยมาจากที่ใดหรือชายเป่ยหยวนตัวสูงใหญ่ขวางอยู่ตรงหน้านางเอ่ยถามเป็นภาษาจงหยวนด้วยสำเนียงแปร่งๆเยาเยาเลิกคิ้วเจ้าทายดูสิ ชายเป่ยหยวนหัวเราะขึ้นมาให้ข้าทายหรือข้าทายว่าเจ้ามาจากจงหยวนหรือมีเพียงสตรีจงหยวนที่ดูบอบบางเพียงนี้มิสู้กลับบ้านกับข้าหรือไม่ เยาเยากับพริบตากลับบ้านหรือยายข้าต้องกลับบ้านกับเจ้า กลับบ้านกับข้าเป็นภรรยาของข้าน่าสิชายเป่ยหยวนเอ่ยกลั้วเสียงหัวเราะที่นี่ไม่ได้มีสตรีจงหยวนที่สวยเพียงนี้นักเอ่ยพร้อมยกมือขึ้นมาหมายจะสัมผัสใบหน้าเล็กของเยาเยา อักอักมือยังไม่ทันได้สัมผัสใบหน้าเล็กนุ่มนิ่มนั้นชายผู้นั้นก็กุมมือข้างหนึ่งร้องขึ้นมาเสียงดังทุกคนหันไปมองทันใดทว่าเห็นหนอนสีขาวราวกับหิมะตัวใหญ่เกาะอยู่บนหลังมือของชายผู้นั้นเพียงแต่จุดที่ถูกหนอนกัดเริ่มเขียวคล้ำขึ้นมากระจายเป็นวงกว้างออกทุกทิศทาง หนอนตัวนั้นมีพิษมีคนเอ่ยร้องเสียงหลง ใบหน้างดงามของเยาเยามีร้อยมีหันว่าบรยบรยววดาวยาวอยู่เพียงแต่ผู้คนรอบข้างที่มองมากลับรู้สึกสันหลังเย็นวาบ มารดาของเจ้าไม่เคยสั่งสอนเจ้าหรือท่องอยู่ในยุทธภาพมี3สิ่งที่เจ้าไม่อาจหาเรื่องที่สุด1คือคนแก่2คือเด็ก3คือสตรีข้าเป็นตั้ง2สิ่ง เจ้ายังไม่ลืมหูลืมตาเยาเยาจิ้นจู่ผู้อายุยังไม่เต็ม14มั่นใจว่าตนเองยังเป็นเด็กดีผู้หนึ่ง อาไปกลับมา หนอนที่เกาะอยู่บนหลังมือของชายผู้นั้นรีบกระโดดกลับมาอยู่ในมือของเยาเยาคลอเคลียอย่างออดอ้อนอยู่ในมือของนางไต่กระดึบเข้าไปยังขวดหยกด้านข้างเยาเยาโยนยา1เม็ดให้เอ่ยต่อไปออกมาท่องยุทธภพอย่าลืมเบิกตาให้โตเสียบ้าง คุณหนูเยาเยา นายท่านเชิญคุณหนูไปพบขอรับ ชายชุดดำสองคนปรากฏตัวขึ้นบนหัวมุมถนนเอ่ยกับเยาเยาด้วยท่าทีนอบน้อม ผู้คนรอบข้างมองเห็นชุดของชายชุดดำทั้งสองตกใจขึ้นมาทันใดไม่สนใจชมความสนุกอีกรีบแยกย้ายออกไป เยาเยาเลิกคิ้วนายท่องนายท่านอันใดกัน ข้าไม่รู้จักและไม่ได้ชื่อเยาเยาอันใดด้วย คุณหนูเยาเยาเชิญขอรับ เยาเยาส่งเสียงหยันดวงตาวาววับเอ่ยร้องขึ้นทันใด ท่านพ่อในที่สุดท่านก็มาแล้ว ได้ยินเช่นนั้นสีหน้าของชายชุดดำทั้งสองพลันเปลี่ยนรีบหันกลับไปเยาเยารีบหมุนตัวเตรียมเผ่นหนี น่าเสียดายก้าวได้เพียงสองก้าวก็ต้องหยุดลงยู่ปากเล็กอย่างไม่พอใจเพราะห่างออกไปตรงหน้าของนางมีชายชุดดำสองคนยืนอยู่ คุณหนูเยาเยาเชิญขอรับ เยาเยากรอกตาใครจะไปกับเจ้ากันดูฝีมือข้าเถิดควันสีม่วงกระจายออกมาจากแขนเสื้อของนางขณะเดียวกันอาไปก็ออกมาจากขวดหยก แม้วรยุทธ์ของเยาเยาจะสู้อันอันไม่ได้แต่ก็ไม่ได้อ่อนแอบวกกับมีอาไปและยาพิษของคุณชายเสียนเกอสามารถทำให้ชายชุดดำทั้งสี่ล้มได้โดยไม่ต้องเปลืองแรงทว่าไม่นานก็มีชายชุดดำปรากฏตัวขึ้นมากมายระอจนเยาเยาพบว่าต่อให้นางใช้พิษไปมากเพียงใดก็ยังไม่อาจจัดการอีกฝ่ายให้หมดได้แม้อีกฝ่ายจะไม่ได้ทำร้ายนางแต่หากต่อสู้เช่นนี้ต่อไปนางเองก็เหนื่อย ไม่เอาแล้วฮือฮือพวกเจ้ารังแก้วเด็กสาวงดงามในชุดสีแดงนั่งลงกับพื้นยกมือปิดหน้าร้องไห้ขึ้นมาฮือฮือพวกเจ้ารังแกเด็กรังแกผู้หญิงพวกเจ้าเป็นคนเลวชายชุดดำมึนงงขึ้นมาทันใด เป็นใครรังแกใครกันแน่มองสหายที่นอนกองกันอยู่บนพื้นชายชุดดำจนวาจา สมกับเป็นคนชั่วน้อยจริงๆแซงร้องให้ยังทำได้ลงคอมารดาของเจ้ามีได้ระยังอายเยี่ยงเจ้าเสียงชายผู้หนึ่งส่งมาเยาๆเงยหน้าขึ้น มองคนมาใหม่ผ่านง่ามนิ้วที่แยกออก ชายวัยกลางคนหน้าตาหล่อเหลาอยู่ในชุดสีดำสาวเท้าเชื่องช้าเข้ามาทางนี้มองเยาๆพร้อมเอ่ยด้วยรอยยิ้มศิษย์รัก เจ้ามาที่นี่เพื่อเยี่ยมอาจารย์หรือ เยาๆลุกขึ้นมาวางมือลงใบหน้าสะอาดสะอ้านไม่มีน้ำตาแม้เพียงนิดเจ้าเอ่ยแล้วไหลข้าไม่รู้จักเจ้า ชายผู้นั้นจนใจเอ่ยอย่างเจ็บปวดเด็กน้อยเจ้าลืมอาจารย์เสียแล้ว เยาเยากระพริบตาครุ่นคิดอยู่นานสมองพลันสว่างวาบอาข้านึกขึ้นได้แล้ว เจ้าคือคนชั่วใหญ่ผู้นั้นชายผู้นั้นยกยิ้มมุมปากข้าเป็นคนชั่วใหญ่หรือว่าเจ้าไม่ใช่คนชั่วน้อยหรือ ข้าไม่ใช่ท่านแม่บอกว่าข้าเป็นเด็กดีเยาเยายู่ปากเล็กกระทืบเท้าเร่าอย่างไม่พอใจ ชายวันกลางคนเอ่ยด้วยรอยยิ้มในเมื่อนึกออกแล้วว่าข้าคือใครเช่นนั้นกลับไปกับอาจารย์หรือไม่ เยาเยาเหลือบซ้ายแลขวาข้าไม่ไปได้หรือไม่ เจ้าว่าอย่างไรเล่า ก็ได้เยาเยารู้สึกเศร้าใจขึ้นมาทันใด เยาเยานั่งกลัดกลุ้มอยู่บนผืนหญ้านอกกระโจมฮือฮือนั่งถูกคนชั่วใหญ่จับตัวอีกแล้ว ความจริงนางแทบไม่เหลือความทรงจำในวัยเด็กแล้ว เพียงจำได้แม่นว่าในตอนนั้นคนชั่วใหญ่จับตนเองไป ท่านพ่อจะต้องตีข้าอย่างแน่นอน เด็กน้อยคิดสิ่งใดอยู่กงวิเฉินเดินออกมาจากกระโจมนั่งลงด้านข้างนาง เยาเยาส่งเสียงหยันในลำคอหันใบหน้าเล็กหนีไม่มองเขา กงวิเฉินเลิกคิ้วยื่นมือไปบีบใบหน้าเล็กเจ้าจะลองดูอีกหรือไม่ว่าเจ้าจะหนีออกไปได้เยี่ยงไร เฮ้อเยาเยามองไปอีกทางไม่มองคนตรงหน้า ว่าอย่างไรกลับราชสำนักเป็นหวนกับอาจารย์ดีหรือไม่กลับไปแล้วเจ้าก็จะกลายเป็นองค์หญิงสูงศักดิ์ เยาเยาแลบลิ้นปลิ้นตาข้าไม่ต้องการไปหยวนไม่สนุกเลยสักนิด กงวิเฉินคล้ายจะยิ้มทว่าไม่ยิ้มใช่จงหยวนสนุกกว่า เยาเยาเอ่ยยั่วยุน่าเสียดายเจ้าเอาชนะท่านลุงใหญ่ไม่ได้เอาชนะเสด็จปู่หนิงอ๋องไม่ได้เอาชนะแม่ทัพสังแม่ทัพเฉินแม่ทัพเซวีเหล่านั้นไม่ได้ยิ่งเอาชนะท่านพ่อข้าไม่ได้ เด็กน้อยเจ้าช่างไม่กลัวตายเสียจริงกงวิเฉินรีตามองนางด้วยสายตาอันตราย เยาเยาหดลำคอขยับออกห่างจากกงวิเฉินเจ้ากล้าตีข้าหรือข้าจะให้อาไปกัดเจ้ากงวิเฉินจ้องมองนางอยู่นานพลันยิ้มขึ้นมากวักมือเรียกนางเอ่ยมานี่คุยกับอาจารย์สักหน่อย เยาเยาเอ่ยอย่างระมัดระวัง ข้าไม่มีทางบอกความลับของต้าเซี่ยกับเจ้า เด็กอย่างเจ้าจะรู้ความลับอันใดกันกงวิเฉินไม่ใส่ใจใหญ่เจ้าจึงวิ่งออกนอกเขตกำแพงมาคนเดียวพ่อแม่ของเจ้าเล่า นี่ก็คือความลับเยาเยาเอ่ยอย่างทะนงตนคิดในใจว่าหากข้าบอกเจ้าว่าท่านพ่อท่านแม่ไปวาลาเตรียมร่วมมือสังหารพวกเจ้าเจ้าคงจะสังหารข้าทันทีน่าสิ กงวิเฉินไหวไหลเอ่ยก็ได้เช่นนั้นเราคุยอย่างอื่นยายพ่อแม่ของเจ้าจึงยังไม่สังหารเจ้าเด็กเซียวเชี่ยนเหวยนั่น เยาเยากลอกตาใส่เขาอย่างไม่พอใจต่อให้เสด็จอาสามจะน่ารำคาญสักหน่อยเสด็จอาสะพ้ายสามน่ารำคาญยิ่งกว่าแต่ก็ไม่จำเป็นต้องสังหารเขานี่นา ข้าได้ยินว่าฮ่องเต้แต่งตั้งบิดาของเจ้าเป็นองค์รัชทายาทนี่นา เช่นนั้นแล้วอย่างไร เจ้าไม่กลัวเซียวเชียนเหวยจะสร้างเรื่องวุ่นวายให้เขาหรือ แต่ท่านพ่อของข้าชินแล้วนี่ อีกทั้งท่านพ่อยังชอบออกมากับท่านแม่ไม่ต้องการเป็นรัชทายาทเสด็จอาสามยังโง่เขลาเพียงนั้นแม้แต่พี่ชายข้าเขายังไม่อาจเอาชนะได้จะสร้างเรื่องอันใดให้ท่านพ่อได้เล่าเยาๆมีท่าทีไม่ใส่ใจช่วงเวลา1 ปีเป็นเวลากว่าครึ่งปีที่ท่านพ่อท่านแม่ไม่อยู่ในจินหลิง กลับกันเสด็จอาสามยังโง่เขลาให้พี่ชายหลอกจากนั้นถูกเสด็จปู่ดุด่าจนหน้าดำหน้าแดงช่างน่าสงสารนัก กงวิเฉินกระตุกมุมปากอย่างดังไม่เปลี่ยนหัวข้อเจ้าอยู่เขตทุ่งหญ้าเป็นบุตรสาวของข้าดีหรือไม่ อาจารย์จะให้เจ้าเป็นราชินียิ่งใหญ่กว่าจะวินจูองค์หญิงมากทีเดียว เยาเยามองเขาด้วยความสงสารคนชั่วใหญ่ เจ้ายังไม่แต่งงานใช่หรือไม่ท่านแม่บอกว่าเป็นคนอย่าทำตัวชั่วช้าเกินไปมิเช่นนั้นจะแต่งภรรยาไม่ได้แม้แต่ท่านลุงเสียนเกอและท่านลุงใหญ่ของข้ายังได้แต่งงานแล้ว เจ้าว่าเจ้าน่าสงสารใช่หรือไม่ กงวิเฉินยิ้มร้ายยื่นมือไปบีบใบหน้าเล็กเรียกท่านพ่อ ไม่เรียก ไม่เรียกหรือข้าจะโยนเจ้าทิ้งไปในทุ่งหญ้าเป็นอาหารหมาป่ากงวิเฉินเอ่ยด้วยรอยยิ้ม อื้อไม่เรียกอาก เด็กดีเรียกท่านพ่อ เจ้าอยากได้ม้าตัวนั้นของอาจารย์มิใช่หรือเรียกแล้วจะเป็นของเจ้ากงวิเฉินหลอกล่อ ดวงตายาวๆวาววับท่านพ่อกงองงี้เฉินพึงพอใจยอมปล่อยนางพลางเอ่ยด้วยรอยยิ้มเด็กดีเรียกอีก ท่านพ่อเยาเยาลุกขึ้นวิ่งไปด้านหลังกงวิเฉินจากนั้นวิ่งไปกอดสตรีชุดสีฟ้ารูปโฉมงดงามเอ่ยเรียกพร้อมกระโดดโลดเต้นท่านแม่ ในที่สุดท่านก็มาช่วยเยาเยาแล้วเยาเยาถูกคนชั่วใหญ่จับแล้ว รอยยิ้มบนใบหน้าของกงอวิเฉินพลันชะงักหันกลับไปมองคนที่ไม่รู้โผล่มาตั้งแต่เมื่อใดด้านหลังกัดฟันเอ่ยเว่ยจวินมั่ว ช่อง Tam Jai To Day ต้นเถาเยาเยา 2เจ้าสำนักกงไม่เจอกันนานเป็นอย่างไรบ้างหนานกงมั่วยืนอยู่ข้างเว่ยจวินมั่วเอ่ยด้วยรอยยิ้มชั่วพริบตา10 ปีก็ผ่านไปแล้วกลายเป็นมารดาของบุตรหลายคนแล้วหนานกงมั่วที่บุตรคนโตทั้งสองใกล้เต็ม14ยังคงงดงามเมื่อเทียบกับ10 ปีที่แล้วสิ่งที่วันเวลามอบให้นางคือเสน่ห์และความเป็นผู้ใหญ่ที่เพิ่มมากขึ้นเท่านั้น ท่านแม่ท่านแม่มองเห็นบิดามารดาใบหน้าเล็กงดงามของเยาเยาเต็มไปด้วยความดีใจซุกอยู่ในอ้อมกอดของหนานกงมั่ว หนานกงมั่วลูบศีรษะเล็กของบุตรสาวอย่างจนใจเด็กดื้อ ซิงเฉิงจวินจู่กงวิเฉินมองไปยังสตรีอาภรณ์ฟ้าผู้นั้นดวงดามีแววซับซ้อนขึ้นมาเล็กน้อย หนานกงมั่วพยักหน้าเอ่ยด้วยรอยยิ้มไม่เจอกันหลายปี เจ้าสำนักยังคงสง่างามเช่นเดิม กงวิเฉินส่งเสียงหยันเลิกคิ้วมองไปยังทั้งสองคนพวกเจ้าช่างมีความกล้าไม่น้อยถึงยังกล้าเข้ามาในเขตทุ่งหญ้าตามลำพังเช่นนี้ ไม่กลัวจะกลับไปไม่ได้หรือ เมื่อมีบิดามารดาหนุนหลังความกล้าของเยาเยาพลันมีมากขึ้นหลบอยู่ด้านหลังเว่ยจวินมั่วโผล่ใบหน้าเล็กออกมาเอ่ยด้วยรอยยิ้มพวกเราไม่กลัวคนเป่ยหยวนอย่างเจ้าหรอก ตอนนี้ต้องเป็นพวกเจ้าที่กลัวเราจึงจะถูกกระมังคนชั่วใหญ่ขี้โมหึหึ วาจานี้ของเยาเยาไม่ได้เอ่ยผิด10 ปีมานี้สถานการณ์ของเป่ยหยวนนอกเขตกำแพงไม่ได้น่าอภิรมย์นักภายใน10 ปีฮ่องเต้ไทชูออกนอกเขตกำแพงด้วยตนเองถึง2 ครั้งเผ่าวลาขึ้นตรงกับต้าเซี่ยเผ่าตาตาเองก็ไม่ได้สงบเผชิญหน้ากับราชสำนักเป่ยหยวนอยู่บ่อยครั้งกงวิเฉินมีสายเลือดของจงหยวนนกว่าครึ่งทำให้เขากุมอำนาจภายในของเป่ยหยวนได้ไม่ราบรื่นนักคนเป่ยหยวนยอมรับคนต้าเซี่ยเป็นที่ปรึกษาได้ทว่าไม่อาจยอมรับคนที่มีสายเลือดของต้าเซี่ยมาเป็นกษัตริย์ของพวกเขาได้แม้ยามนี้อำนาจกว่าครึ่งของราชสำนักเป่ยหยวนจะอยู่ในกำมือ ของเขาแต่หากต้องการเผชิญหน้ากับต้าเซี่ยเขาย่อมรู้อยู่แก่ใจว่ามีกำลังไม่เพียงพอ กงวิเฉินคล้ายจะยิ้มทว่าไม่ยิ้มมองไปยังเยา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 เพียงรู้สึกว่าแผ่นหลังสั่นสถานรีบหดศีรษะกลับไปอยู่ด้านหลังของบิดากงวิเฉินมองไปยังเว่ยจวินมั่วอีกครั้ง เลิกคิ้วพลางเอ่ยทั้งสองท่านมาคงไม่ได้มาเพื่อตั้งใจมาเยี่ยมข้ากระมังองค์รัชทายาทแห่งต้าเซี่ยพระชายารัชทายาทหืม เว่ยจวินมั่วเอ่ยเสียงเรียบมาหาคน กงวิเฉินมองพิจารณาทั้งสองคนอยู่ชั่วครู่ยกยิ้มขึ้นมาทันใดเอ่ยช่างเถิดนานแล้วที่ข้าไม่มีคนรู้จักเดินทางมาจากจงหยวน ในเมื่อมาแล้วก็มานั่งดื่มกันสักจอกเถิด กงวิเฉินเอ่ยจบก็หมุนตัวเดินเข้าไปในกระโจมใหญ่ หนานกงมั่วมองสบตากับเว่ยจวินมั่วเล็กน้อยส่งยิ้มให้กันทั้งสองคนจูงมือกันเดินตามเข้าไป แม้จะจากจงหยวนมา10 ปีแล้วความเคยชินของกงอวิเฉินยังเป็นเหมือนเมื่อครั้งอยู่จงหยวนพื้นกระโจมทั้งหมดถูกปูด้วยพรมเปอร์เซียแต่อุปการะด้านในทั้งหมดน่าจะมาจากจงหยวนโต๊ะเก้าอี้ไม้สีม่วงเครื่องลายครามประณีตเครื่องเขียนที่วางอยู่บนโต๊ะหนังสือเป็นต้นกระทั่งด้านข้างกระโจมยังมีกู่ฉินแขวนอยู่เมื่อมองเห็นสิ่งเหล่านี้หนานกงมั่วพอเข้าใจแล้วว่ายายคนเปิ่นจึงไม่อาจยอมรับอำนาจของกงวิเฉินองค์ชายผู้ฉลาดปราดเปรื่องผู้นี้ เมื่อมองเห็นสายตาของหนานกงมั่วกงวิเฉินที่นั่งเกียจคร้านอยู่บนเก้าอี้จึงเอ่ยขึ้นหากแม้แต่สิ่งของเครื่องใช้ ความชอบอันใดยังไม่อาจเลือกเองได้ข้าจะเป็นฮ่องเต้ไปหยวนไปเพื่ออันใด เขายกมือขึ้นปรบมือไม่นานนองครักก็ยกสุราอาหารเข้ามาเป็นอาหารรสเลิศและสุราดีจากจงหยวนทั้งหมด ขอบคุณสำหรับการต้อนรับหนานกงมั่วเอ่ยด้วยรอยยิ้มบาง กงวิเฉินมองนางยิ้มขึ้นมาทันใดแม้ข้าจะอยู่ในดินแดนที่ห่างไกลแร้นแค้นทว่าได้ยินเรื่องในจงหยวนมาไม่น้อยดูเหมือนหลายปีมานี้ชีวิตของทั้งสองท่านเองก็มีสีสันอย่างยิ่ง หนานกงมั่วย่อมรู้ว่าเขาหมายถึงสิ่งใดจึงยิ้มบางๆออกมามิสู้ยามที่เจ้าสำนักอยู่ กงวิเฉินเลิกคิ้วเอ่ยเช่นนี้จวินจู่คิดถึงข้าหรือ หนานกงมั่วยิ้มไม่เอ่ยวาจายาวๆมองกงวิเฉินยิ้มราวกับกำลังครุ่นคิดอันใดอยู่แลบลิ้นปลิ้นตาส่งให้กับเขา10 ปีมานี้หนานกงมั่วนับว่ามีสีสันมากจริงๆเมื่อปีที่เยี่ยนอ๋องขึ้นครองบัลลังก์แต่งตั้งบุตรชายทั้งสี่ขึ้นเป็นอ๋องทว่าไม่ได้แบ่งเขตปกครองเซียวเชียนชื่อและเซียวเชียนจะย่งก็ช่างเถิดเซียวเชียนเหวยกลับไม่อยู่นิ่ง2 ปีก่อนฮองเฮาประชวรหนักฮ่องเต้เห็นแก่หน้าฮองเฮาจึงปล่อยเซียวเชียนเหวยออกมาเซียวเชียนเหวยเองไม่รู้ว่าทำผิดจนไม่อาจแก้ไขหรือเพราะปลดปล่อยตนเอง สร้างปัญหาให้ฮ่องเต้ไทชูและสามพี่น้องไม่หยุดไม่หย่อนเขาไม่ได้สร้างเรื่องใหญ่หลวงเพียงทำให้เจ้าไม่สบายใจเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแทบอยากเอาเขากลับไปขังไว้อีกครั้งแต่อย่างไร2 ปีมานี้ฮองเฮาก็สุขภาพร่างกายไม่ดีแล้วอย่างไรก็เป็นสตรีที่อยู่เคียงคู่มาหลายสิบปีฮ่องเต้ไทชูจึงใส่ใจความรู้สึกของนางแต่ละครั้งจึงทำเพียงดุด่าเซียวเชียนเหวยอย่างหนักเซียวเชียนเหวยก็ไม่สนใจและยังคงเป็นเช่นเดิมหลังจากนั้น น่าเสียดายที่เว่ยจวินมั่วกลับไม่สนใจเล่นสนุกกับพวกเขาหลายปีมานี้ทุกๆปีจะพาภรรยาและบุตรสาวท่องไปทั่วล่าเป็นระยะเวลากว่าครึ่งปีมีเพียงอานอานที่อยู่กับฮ่องเต้ไทชูไม่ว่าอย่างไรก็ไม่มีทางยอมปล่อยเขาออกมารอจนกลับคืนมาสองสามีภรรยาจึงพบว่าคนที่เล่นสนุกกับเซียวเชียนเหวยกลายเป็นอานอานที่อายุ10 กว่าขวบเท่านั้น เว่ยจวินมั่ววางจอกเหล้าลงเอ่ยเสียงเรียบเจ้าคิดจะไปจากเป่ยหยวนหรือ ได้ยินเช่นนั้นมือที่ถือจอกเหล้าของกงวิเฉินพลันชะงักหรี่ตาลงพร้อมเอ่ยเจ้ารู้ได้เยี่ยงไร เว่ยจวินมั่วเอ่ยเสด็จพ่อเตรียมตัวบุกเป่ยหยวนเป็นครั้งที่3แล้ว อ้อราวกับนิ่งค้างไปชั่วครู่ กงวิเฉินเอนตัวพิงพนักเก้าอี้ท่าทางเกียจคร้านชูอ๋องกำลังทำข่าวของกองทัพรั่วไหลหรือ เว่ยจวินมั่วเอ่ยเสียงเรียบข้าเพียงเตือนเจ้าอยากหนีตอนนี้ก็ยังหนีทัน เจ้ารู้ได้เยี่ยงไรว่าข้าจะไป เว่ยจวินมั่วเอ่ยไม่ว่าสิ่งใดเจ้าก็ทิ้งไปได้อย่างง่ายดายมิใช่หรือเป่ยหยวนใกล้จะสิ้นสุดต่อให้ครั้งนี้ราชสำนักเป่ยหยวนไม่ล่มสลายก็คงทำได้เพียงถอยไปยังทะเลทรายตะวันตกอันไกลโพ้นเมื่อมีชีวิตต่อฮ่องเต้เป่ยหยวนในสภาพเช่นนี้แน่นอนว่าเจ้าคงไม่เห็นอยู่ในสายตา ไม่ว่าสิ่งใดหากทิ้งไปแล้วกงวิเฉินก็ไม่นึกเสียดายชีวิตของเขาหลอกใช้สิ่งที่หลอกใช้ได้ไม่หยุดไม่หย่อนทอดทิ้งสิ่งไม่จำเป็นหรือไม่ยุติธรรมบางทีสุดท้ายเขาอาจจะพบว่าคนที่ถูกทอดทิ้งจริงๆคือตัวเขาเองแต่ว่าคนอย่างกงวิเฉินบางทีอาจไม่กังวลว่าทั้งโลกจะทอดทิ้งเขาเพราะเขามักมีคนที่ยอมติดตามเขาจึงมีคนหรือสิ่งของเพียงพอให้เขาหลอกใช้ กงวิเฉินยกยิ้มเอ่ยสมแล้วที่เป็นคุณชายไว้ดื่มให้เจ้าหนึ่งจอก เว่ยจวินมั่วยกจอกเหล้าขึ้นมาดื่มเงียบๆจนหมด ศัตรูตัวฉกาจของกันและกัน10 ปีต่อมากลับนั่งดื่มสุราด้วยกันในกระโจมใหญ่ท่ามกลางทุ่งหญ้ากว้าง ไม่เอ่ยไม่ได้ว่าโลกเปลี่ยนไปมากทีเดียวสามคนที่แยกกันกว่า10 ปีดื่มเหล้าพร้อมเอ่ยเล่าเรื่องราวกว่า10 ปีที่ผ่านมาทำให้หนานกงมั่วนึกถึงครั้งแรกที่เจอเนียนหยวนอยู่ที่ป่าหลังเขาวัดต้ากวงหมิง เช้าตรู่วันต่อมาหนานกงมั่วและเว่ยจวินมั่วตื่นนอนและเดินออกมาจากกระโจมมองไปยังพระอาทิตย์ที่กำลังขึ้นท่ามกลางทุ่งหญ้ากว้างใหญ่แสงแดดอบอุ่นสาดส่องมายังร่างกายของเขาเกิดรัศมีจางๆขึ้นมา เยาๆเล่าเด็กน้อยที่นอนเร็วตื่นเช้าเป็นปกติยามนี้กลับยังไม่ตื่นหนานกงมั่วขมวดคิ้ว ทั้งสองมองสบตากันลอยตัวไปยังกระโจมของเยาๆที่อยู่ไม่ไกลในกระโจมว่างเปล่าเรียบร้อยไม่มีแม้กระทั่งสาวใช้ที่คอยอยู่รับใช้ในกระโจมทั้งสองลอยตัวออกจากประตูไปเดินไปยังกระโจมของกงอวิเฉินที่ไกลออกไปด้านในกลับว่างเปล่าเช่นกันเพียงแต่บนโต๊ะในกระโจมมีซองจดหมายสองฉบับวางอยู่ หนึ่งฉบับแน่นอนว่าเป็นของกงวิเฉินผ่านไป10 ปีแล้วลายมือของกงวิเฉินกลับดูเป็นอิสระมากขึ้น คนชั่วน้อยผู้นี้ข้าเอาตัวไปแล้ว อย่างไรพวกเจ้าก็มีหลายคนคนนี้มอบให้ข้าเถิด จดหมายอีกฉบับเป็นของเยาเยาทิ้งเอาไว้ท่านพ่อท่านแม่ คนชั่วใหญ่จะพาเยาเยาไปดูบัวศักดิ์สิทธิ์ที่เป่ยหยวนลูกจะนำมาฝากท่านแม่หนึ่งดอกอย่างแน่นอนรอลูกกลับมาท่านแม่คงหายโกรธแล้วกระมังเยาเยาจะนำของขวัญมาฝากพี่ชายน้องชายน้องสาวและท่านพ่อท่านแม่นะเจ้ากะด้านล่างยังมีหน้ายิ้มน่ารักเห็นได้ว่าจดหมายฉบับนี้ไม่ได้ถูกบังคับเขียน นึกถึงเมื่อคืนที่เยาเยาและกงวิเฉินนั่งกระซิบกระซาบกันอยู่นานหนานกงมั่วหงุดหงิดไม่น้อยเยาเยาเจ้าเด็กโง่นี่รู้ทั้งรู้ว่ากงวิเฉินเป็นคนชั่วยังตามเขาไปไม่กลัวถูกหลอกเลยจริงๆพวกเขาไม่มีม้าพวกเรารีบตามไปหนานกงมั่วเอ่ยจับตัวกลับมาได้จะต้องสั่งสอนให้หนักๆหาก3 วันไม่ตีคงซนจนไปรื้อกระเบื้องบนหลังคาเป็นแน่ เว่ยจวินมั่วเลิกคิ้วเบาๆส่ายศีรษะพลางเอ่ยช่างเถิดให้นางไปเถิด หนานกงมั่วตกใจท่านวางใจหรือ เว่ยจวินมั่วเอ่ยหากเขาต้องการทำร้ายเยาๆคงลงมือไปนานแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นบุตรีของเจ้ามิใช่ตะเกียงไร้น้ำมันจับกลับมานางก็หนีอีกมิสู้ปล่อยนางไปเล่นเถิดเยาๆไม่เหมือนอานอานที่อยู่อย่างว่าง่ายในจินหลิงเป็นเด็กน้อยที่อยู่ไม่นิ่งมาตั้งแต่เด็กติดตามพวกเขามาหลายปีมีประสบการณ์ไม่น้อย ไม่เหมือนสตรีในห้องหอที่เลี้ยงอยู่แต่ในห้อง หนานกงมั่วครุ่นคิดปฏิเสธไม่ได้ว่ากงวิเฉินถึงจะชั่วร้ายแต่ก็ดีกับเยาเยาหลายปีมานี้ยังส่งของขวัญมาให้เยาเยาอยู่เรื่อยๆราวกับคิดว่าเยาเยาเป็นลูกศิษย์เขาแล้วจริงๆเงียบไปนานจึงเอ่ยว่าช่างเถิดรอนางกลับมาก็หายโกรธอย่างนั้นหรือหึรอนางกลับมาต้องเพิ่มบทลงโทษขึ้นอีกหลายเท่า พวกเราก็ไปกันเถิด กงวิเฉินวางยาม้าของเราหลังจากมองสถานที่ที่ผูกม้าเอาไว้หนานกงมั่วก็กัดฟันเอ่ยขึ้นเพื่อไม่ให้พวกเขาตามทันกงวิเฉินลงทุนไม่น้อยเว่ยจวินมั่วเอ่ยไม่เป็นไรใกล้ๆนี้น่าจะมีคนเลี้ยงม้า พวกเราเดินไปสักพักก็เจอครั้งหน้าทางที่ดีกงวิเฉินอย่าตกอยู่ในมือของเขามิเช่นนั้น หนานกงมั่วยิ้มบางหันไปซบลงบนไหล่ของเขาเอ่ยครั้งนี้พวกเรากลับจีนหลิงกันเถิดไม่ค่อยได้อยู่กับอันอันนัก เสด็จแม่และเสด็จพ่อเองก็อายุมากแล้ว เว่ยจวินมั่วพยักหน้าเงียบๆยื่นมือไปคว้ากอดเอวระหงของนางแสงแดดอบอุ่นอบล้อมพวกเขาไว้ด้วยกันราวกับเป็นหนึ่งเดียวกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ